บ้านเราส่วนใหญ่เราจะใช้ไม้ในการปูพื้นบ้านถูกไหมครับ แต่ข้อเสียของมันก็คือราคาอาจจะสูง ดูแลรักษาค่อนข้างจะยากแล้วก็sensitive ก็เลยมีการทำพื้นที่เรียกว่าไม้พื้นลามิเนตขึ้นมา ยังมีคุณสมบัติของความเป็นไม้อยู่ ให้ feeling ที่เป็นไม้นะครับ แต่ว่าราคาถูกลงแล้วก็ยังต้องดูแลอยู่ แต่ว่าอาจจะดูแลง่ายขึ้นกว่าไม้จริงอย่างเงี้ยนะครับ ตัวที่เราทำเนี่ยผิวหน้ามันจะเป็นแบบเรียบ อันนี้เป็นตัวอย่างสีที่เอามาให้ดูนะครับ ก็สามารถเลือกใช้ได้เลยสำหรับบ้านที่ยังอยากได้ feeling ของความเป็นไม้อยู่ แต่ว่าในงบประมาณที่ถูกลง ก็เป็นการติดตั้งแบบคลิกล็อกเหมือนกัน
ครับผม
ไม่ต้องใช้กาวในการติดตั้งนะครับ ถ้าเป็นตัวลามิเนตเนี่ยจะเหมาะกับห้องนอนมากที่สุดนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ห้องนอนเราก็อยู่ชั้น สอง อยู่แล้วเนาะ
ครับผม
ตัวลามิเนตอาจจะมีข้อจำกัดในเรื่องการไม่สามารถใช้งานที่พื้นชั้น หนึ่ง ได้เนื่องจากความชื้นที่อาจจะขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นถ้าห้องนอนเราอยู่ชั้น สอง แล้ว ห้องนอนส่วนใหญ่ก็จะต้องการความสบายเนาะเหมาะกับการพักผ่อน
ครับ
เพราะฉะนั้นตัวลามิเนตเนี่ยก็จะให้สัมผัสที่เหมาะสมมากที่สุด แล้วก็การอยู่อาศัยของเราก็ไม่ได้สมบุกสมบันอะไร มากอยู่แล้วเนาะเพราะว่าเราก็ไม่ได้ทำอะไรมากอ่าโอเคเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คือเหมาะเลยนะครับ
ไม่ครับไม่ครับไม่ไม่ได้บู๊ไม่ได้อะไรครับก็ปกติครับนอนปกติ ใช่ครับ